สูตร การอบรมเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความสมดุลกับธรรมชาติที่ยั่งยืนตามแนวทางครู Bhumpanya ไทยนะครับ หลักสูตรระดับสูงจำนวน 25 ชั่วโมง ครับวิชาที่สอน 1 ครับทบทวนความรู้เดิม ระดับพื้นฐาน แล้วก็ระดับกลางนะครับ อันที่สอง การ แปรรูปผลผลิตภัณฑ์ และสร้าง นวัตกรรมจาก การเกษตรนะครับ ก็1 2.1 การแปรรูป ผลิตภัณฑ์จากพืชผัก เช่น 1 คุกกี้ผักหวานป่า ชาผักหวานป่า ข้าวเกรียบผักหวานป่า แล้วก็ ขั้นตอน และวิธีการแปรรูป ก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์เนี่ยจากสัตว์ ปลาส้ม ปลาเจ่า นะครับ ขั้นตอนและวิธีการแปรรูป ก็ข้อที่ 3 การตลาด เบื้องต้น การตลาดธรรมชาติ ภาวะสมดุลนะครับ คน ความรักและความ รับผิดชอบ สินค้า ลูกค้า ราคาต้นทุน สถานที่จำหน่าย ความ สะดวก ส่ง เสริมการขาย แล้วก็สถาน ที่ การสื่อสารนะครับการสื่อสาร 4. การสร้างภาคีเครือข่าย เหตุผล หรือความจำเป็นที่ต้องมีภาคีเครือข่าย ก็ จรรยา บรรณ ในวิชาชีพ การทำข้อตกลง ข้อที่ 5 การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่นการทำปุ๋ยจากวัสดุ การทำงาน การทำอาหารสัตว์ ภาคนิพนธ์ สรุปผลที่ได้รับจากการฝึกอบรม